สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับ PCX 150 นะครับผมตัวนี้นะฮะเป็นตัวปี 2014 แต่ว่าเราทำสีเลียนแบบตัว PCX ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นเทานมแล้วเอาล้อทองมาด้วยนะครับผมนี่นะฮะเทานมล้อทองนะครับเทียบเกรดสีเบอร์เดียวกันเลยนะครับผมยางหน้าหลังของรถคันนี้นะฮะใส่ของมิชลินมาอย่างดีเลยนะครับ เรา restore เนี่ยเราไม่ได้สักแต่ทำนะครับจะบอกให้นะเพราะว่าเราดูให้หมดนะเม็ดชามสายพานอะไรพวกนี้มันก็ทำโช้คคุณผู้ชมเห็นโช้คไหมโช้ครั่วโช้คซึมอะไรพวกนี้เราเปลี่ยนของใหม่มือหนึ่งให้เลยนะฮะนี่ของ KYB ด้วยนะแล้วใช้ของแท้ครับคุณผู้ชมครับส่วนเม็ดชามสายพานเราตรวจเช็คให้อันไหนเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้เลยนะครับผมเบาะนะฮะเราหุ้มมาให้ใหม่นะครับสีนี่ 2K อย่างดีนะฮะเป็นสีเทานมสวยมากๆและงานดีสุดๆเลยนะครับผมปลอกแฮนด์เปลี่ยนให้ใหม่ตู้ไปแฮนด์ใส่ให้ใหม่ก้านเบรกก้าน ซ้ายขวานะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมของดีเลยนะฮะอ่ะนี่ฮะชุดสีสวยทีเดียวนะครับสภาพคันนี้เนี่ยพอทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะต้องบอกเลยว่า 90% บวกๆนะครับผมคุณจูดูจานดิสนะฮะตัวนี้เนี่ยวิ่งมา 20,000 กว่าโลก็สมกับที่ 20,000 กว่าโลนะครับคือเรียกว่าแทบไม่สะดุดเลยนะเนี่ยผมจะลองจับดูเนี่ยแทบไม่สะดุดเลยนะครับจานดิสเนี่ยหนาเรียบลื่นทีเดียวนะครับผมอ่ะตัวนี้เป็นคอมไบเบรกนะครับข้างหน้าเนี่ยเป็นดิสเบรก2 pot นะครับผมไฟหน้าเป็น LED โคมสวยใสสะอาดตาเลยนะครับชิวหน้าใส่ของใหม่ให้ไปเลยนะครับผมจะได้สวยๆนะฮะอ่ะที่พักเท้านะครับผมสวยงามนะครับผมก็เรียกได้ว่าดูแลให้แทบทั้งคันเลยนะครับผมจุดไหนที่ เสื่อมสภาพตามการใช้งานเราก็จัดการให้ดูแลให้นะครับท่อไอเสียนะฮะพ่นกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้เรียบร้อยนะครับผมเรียกได้ว่ารถคันนี้เนี่ยออกมาแล้วเนี่ยใหม่มันออกจากเตาเลยทีเดียวนะครับผมกระจกอะไรพวกนี้เบิกใหม่หมดนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมฮะเป็นทรงใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมคันนี้นี่สวยจ้าบเลยทีเดียวนะเดี๋ยวมาดูเครื่องกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างกุญแจมีครบ2ดอกนะครับจับถ้อยเสียให้ดูว่าเราไม่มีการวอร์มเครื่องมาก่อนนะฮะสตาร์ทให้ดูกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเปิดให้ดูใต้เบาะกันนิดนึงนะครับให้ชมกันนิดนึงนะครับก็ใต้เบาะนี่นะฮะกว้างขนาดนี้เลยนะครับผมใส่หมวกกันน็อกเต็มใบแล้วยังเหลือพื้นที่ให้ใส่ gadget ได้อีกนะครับสมุดรับประกันคุณภาพมีนะครับแล้วเข้าศูนย์มาตลอดด้วย1,000 โล 4,000 โล 8,000 โล 17,000 11,000 โลนะฮะแต่หลังจากนั้นเขาเข้าศูนย์นอกมาตลอดจนกระทั่งตอนนี้ 20,000 กว่าโล Wolfper Bike ตรวจเช็คเรียบร้อยถ่ายของเหลว service พวกเม็ดชามสายพานอะไรเสื่อมเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับผมนะ โอเคนะครับหลักๆตามนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะครบถ้วนสำหรับรถใช้งานทั่วไปมี Idling Stop มาให้มีไฟผ่าหมากมาให้หรือไฟฉุกเฉินนั่นเองเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันนะครับกำซ้ายสตาร์ทขวาปั๊บเรียบร้อยที่เดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยนะครับเปิดไฟฉุกเฉินนะครับผมเพื่อดูไฟเลี้ยวนะฮะไฟเลี้ยวไฟท้ายติดครบทั้งหมดนะครับผมนี่กดเบรกก็ติดนะครับผมมาดูไฟด้านหน้ากันบ้างนะฮะนี่ครับไฟเลี้ยวติดไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดครบถ้วนนะฮะเดี๋ยวบิดคันเร่งให้ดูมีควันขาวไหมนะครับ โอ้โหนี่ฮะความเร็วขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวผมบิดให้ดู โอ้โหรถขยื่นเลยนะฮะบิดเป็นมาครับเรียบลื่นแน่นอน รู้สึกว่าคันนี้เนี่ยจะดูพวกแบบชุดชามสไลด์อะไรพวกนี้เปิดเปลี่ยน service ให้ใหม่ๆหมดเลยด้วยนะฮะคือเราดูแลกันแบบลึกซึ้งจริงๆแน่นอนนะครับเห็นไหมครับว่าเครื่องเงียบมากเลยทีเดียวนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมขออนุญาตดับเครื่องนะครับ Idling Stop ทำงานนะนี่นะฮะนี่นะครับเปิดปิดได้เห็นไหมครับแล้วก็เปิดตรงนี้มานี่ไอคอนขึ้นครบหมดนะครับผมไฟสูงไฟต่ำนะครับผมนี่เห็นไหมฮะขึ้นครบหมดนะครับโอเคขออนุญาตดับเครื่องครับเข้าสู่เรื่องราคาตัวนี้รองรับน้ำมัน E20 91 95 และโซฮอล์อัตราบริโภคน้ำมันเนี่ย40กว่าโลลิตรมีให้เห็นได้ไม่ยากเลยนะครับใน generation นี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับเครื่องบล็อกนี้โคตรทนนะฮะ5-6 แสนโลผมยังเห็นมาแล้วเลยนะครับใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับแล้วคันนี้เนี่ยถือว่าวิ่งน้อยนะคือ based on มันรถดีนะครับแล้วก็วิ่งน้อยมาโดยแท้อยู่แล้วนะฮะ restore ให้ใหม่กริบเลยนะครับผมคุณผู้ชมเอาไปใช้งานได้ในราคาถูกๆเลยนะฮะ 49,900 บาทเท่านั้นพอครับคุณผู้ชมครับราคา 49,900 บาทเท่านั้นนะฮะราคานี้ส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะครับบริการที่ 2 ตรวจเช็คมากกว่า 30 จุดนะครับผม service ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ของดักแฮมเลยนะฮะคือใช้น้ำมันเครื่องเกรดดีนะครับผมนะแล้วก็บริการที่ 3 รับประกันตัวเครื่อง 1 เดือนจากทาง Wolfper Bike แบบไม่จำกัดระยะทางนะครับผมเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามา service ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว 3 บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 49,900 คุณผู้ชม แค่ชุดสีทั้งคันนะครับยางหน้าหลังมิชลิน โช้คหลัง KYB นะฮะ service ชุดชามสไลด์อะไรพวกนี้เช็คมาให้หมดเรียบร้อยถ่ายของเหลวให้ตรวจสอบให้ไปขี่ test ให้และทดสอบระบบให้นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะในราคานี้ผมว่าคุ้มแล้วคุณได้พิกัดถึง PCX 150 นะ คุณได้พิกัดถึง PCX 150 ในราคาแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าสายไหมแน่นอนนะครับจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนโทรมาได้ที่ 064-636-3635 064-636-3635 เท่านั้นไม่พอนะคุณผู้ชมนะใครที่อยากจะขายรถอยากจะ turn นะครับผมเรารับซื้อให้ราคาสูงอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับเราครับบางทีห่างกัน 5,000 10,000ก็มีนะครับผม add ไลน์มาได้เลยนะฮะแล้วส่งรูปรอบคันพร้อมตำหนิพร้อมสำเนาหน้าเล่มมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราประเมินราคาให้นะครับรับรองว่าสูงที่สุดแน่นอนนะครับเรารับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและไม่มีความเสี่ยงด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีเอกสารแบบถูกต้องตามกฎหมายไปให้ถึงหน้าบ้านนะครับเท่านั้นไม่พอนะฮะเราโอนเงินให้คุณก่อนด้วยคุณเช็คเงินเข้าบัญชีคุณก่อนเรียบร้อยแล้วคุณค่อยปล่อยรถครับเป็นไงฮะสบายใจทั้งคนขายคนซื้อแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมใครจะจองรถใครจะขายรถนะครับทักไลน์ add ไลน์มาได้เลยนะฮะหรือใครจะซื้อรถคันนี้แนะนำโทรจะไวที่สุดนะครับผมนะหรืออย่าไปลืมไปติดตาม Facebook Fanpage นะครับใน Facebook เนี่ยจะมีรูปตัวอย่างให้ดูก่อน1วันนะครับประมาณทุ่ม2ทุ่มเนี่ยเราจะลงรูปก่อนว่าคันไหนกำลังจะมารีวิวถูกตาต้องใจคันไหนทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับรับรองนะฮะว่ามันจบกันไวแน่ๆแต่คุณได้ไปคุณจะได้คุณภาพซื้อรถไม่เป็นดูรถไม่เป็นก็ซื้อกับ Wolfper Bike ได้แบบสบายใจนะครับเราดูแลให้หมดนะฮะโอเคนะครับผมแล้วขายรถถ้าไม่รู้จะขายใครหรือว่ากังวลใจนะครับว่าเรื่องเอกสารเนี่ยจะทำถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับให้มืออาชีพดูแลได้ราคาสูงไม่พอบริการถึงหน้าบ้านอีกต่างหากนะครับเราไม่ต้องมีพ่วงความระแวงใจเอาไว้ข้างหลังด้วยนะครับผมไปชมอีกคันกันดีกว่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม ก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ID Line นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหามีให้เลือก2อย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ID Line นะครับผมคุณแค่พิมพ์ at นะครับผม นะ at แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย W635 แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
Honda Click 160 สวยนางฟ้านะคนนี้ คันนี้เนี่ยผมให้คะแนนถึง 95% บวกเลยนะครับ แล้วเป็นรถมือเดียวปี 2024 นะคุณผู้ชม คุณดูยางเนี่ยฮะใหม่กริบเลยนะครับ รถคันนี้วิ่งแค่ 5,000 โลเท่านั้นนะฮะ แล้วนี่ฮะไม่สะดุดเลยนะคุณผู้ชม mark เดิมหัวน็อตยังอยู่ด้วย ปั๊มไม่มีรอยเลยเห็นไหมครับผม ชุดสีคือสวยมากระดับ 95% บวกบวกเลยนะครับผมไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีแปะนะคุณผู้ชมนะพวกแบบก้านเบรกอะไรพวกนี้เดิมๆโรงงานเลยนะครับผมสภาพสวยทีเดียวเบาะเดิมโรงงานนะครับผมลาย texture คือเดิมหมดเลยนะฮะที่จับหลังนี่ไม่มีถลอกไม่มีรอยนะครับผมรอยน้อยมากๆ ถ้าให้ทั้งคันเนี่ยผมหักไว้เผื่อเลย 5%นะครับผม 5%ในที่นี้ก็อาจจะเป็นพวกขนแมวตามการใช้งานหรือจากการขนย้ายอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งมันน้อยมากๆนะครับบาร์โค้ดยังอยู่เลยนะครับ ESP Plus ยังอยู่เลยนะฮะตัวนี้เป็น ESP Plus 4 วาล์วนะครับเพราะฉะนั้นประหยัดน้ำมันลดแรงเสียดทานได้ดีปอกด้านหลังเห็นไหมฮะใสกิ๊บเลยเห็นไหมครับตรงนี้ก็ใสตรงนี้ก็สวยนะครับผมล้อแม็กเดิมบางนะครับผมไม่มีการพ่นสีนะฮะยางหลังยางหน้านะครับผมเป็น tubeless นะครับนี่ฮะสติ๊กเกอร์ service ศูนย์นะครับผมแล้วก็นี่ฮะมอกมีแผ่นป้ายคำเตือนมีครบนะครับผมใช้งานน้อยใช้งานถนอมนะครับผมไม่สมบุกสมบันนะท่อเสียเดิมโรงงานนะครับกันร้อนไปร้อนท่อเดิมทั้งหมดนะฮะไม่มีการพ่นด้วยนะครับคันนี้คือมาสวยเดิมบางเลยนะครับแล้วเป็นสีเทานมล้อทองปี 2024 เล่มทะเบียนครบถ้วน ชุดโอนครบเล่มพร้อมนะครับผมพร้อมที่จะเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับอ่ะเปิดให้ดูนะฮะแผ่นสติกเกอร์ด้านล่างยังอยู่นะครับผมสติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังอยู่อุปกรณ์ตรงนี้ยังอยู่นะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบมีจุดพิจารณานะฮะเดี๋ยวเขากำลังหา book service ให้อยู่นะฮะไม่แน่ใจแกเก็บไว้ไหน แกเป็นคนขี้กลัวหายนะครับแล้วก็เก็บไว้เก็บไว้จนหายเลย เดี๋ยวถ้ามีส่งให้นะครับให้ตีว่าไม่มีไว้ก่อนนะครับแต่รับรองได้เลยนะฮะว่าการันตีไมล์แท้1,000,000%นะครับอันนี้ซื้อจากลูกค้าชนกับลูกค้ามาเองเลยนะฮะไปรับซื้อมาเองเลยนะครับผมโอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพรถกันดีกว่านะครับว่าเป็นไงกันบ้างเปิดมาปั๊บนี่ฮะวิ่ง 5,000 โลโอ้โหเฮ้ยติดฟิล์มกันรอยด้วยนะครับรักรถขนาดไหนลองพิจารณาดูนะครับเป็นตัว ABS ตัวท็อปสุดนะตัว ABS เท่านั้นนะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมจะได้ดิสเบรกหลังไปด้วยแบบนี้นะครับถ้าเกิดเป็นตัว STD Standard เนี่ยจะไม่ได้ดิสเบรกหลังนะครับแล้วตัว ABS นะฮะก็นอกจากดิสเบรกหน้าแล้วเนี่ยก็ได้ ABS ล้อหน้านะครับผมเรียบร้อยครบถ้วนนะฮะมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับเดี๋ยวจับท่อเสียให้ดูนะฮะจับให้ดูนะครับว่ามีการ warm มาก่อนนะครับเครื่องดีเครื่องสดเครื่องเย็นมาแน่นอนนะฮะมาสตาร์ทรถกัน จึ้งทีเดียวติดเห็นไหมฮะติดเลยนะครับผมแล้วนี่ฮะพวกแบบตามหัวน็อตต่างๆเห็นไหมครับคุณผู้ชม เนี่ยฮะ mark เดิมจากศูนย์นะเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะครับ Idling Stop ทำงานนะครับผมควันขาวมาดูกันมีไหม โอ้โหนี่ รถขยื่นเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะไม่มีควันขาวเครื่องนิ่งนะครับแล้วนี่ฮะความเร็วขึ้นนะครับผมมาดูระบบไฟกันดีกว่านะฮะไฟสูงไฟต่ำติดครบทั้งหมดนะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาครบหมดเป็น LED แบบ full option full LED นะครับก็คือทุกดวงเนี่ยเป็น LED เรียบร้อยนะครับไฟท้ายไฟเบรกติดครบหมดนะครับโอเคปุ่มนี้ทำอะไรได้กด select ดู trip A ได้ trip B ได้แล้วก็นี่ครับ average 46 โลลิตร 46.7 โลลิตรนะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะฮะมาถึงยุคที่จะแบบครึ่งโหครึ่งร้อยกันแล้วนะครับต่อลิตรหนึ่งนะฮะแบตเตอรี่เต็มๆครับ 14.3 นะใช้ยาวๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับขออนุญาตดับเครื่องครับรถสวย perfect ปี 2024 รถบ้านแท้ไม่มีล้มไม่มีชนแล้วคันนี้ไม่ได้มีเก็บงานไม่ได้มีเก็บสภาพเลยนะครับคือมาเดิมๆแท้ๆเลี่ยมๆเลยสภาพ1ใน100เลยนะครับผมคันนี้เปิดราคาไม่แพงครับปกติเนี่ยปีเก่ากว่านี้ปี 23 ผมเปิด 589 ใช่ไหมตัวนี้ปี 24 นะแล้ว 5,000 โลวิ่งน้อยมากๆนะครับผมเปิดแค่เพียง 59,900 บาทคุณผู้ชมครับราคานี้ไม่มีแน่นอนในท้องตลาดผมตรวจเช็คมาให้หมดแล้วเรียบร้อยแล้วในสภาพแบบนี้นะย้ำว่าในสภาพแบบนี้ 599 เนี่ยจะมีเป็นปี 23 สีดำสีขาวไม่มีสีเทานมล้อทองแน่นอนแล้วที่สำคัญตัวนี้เขาขายกันในท้องตลาด 60,000 กว่าครับคุณผู้ชมครับไปเช็คราคาดูได้เดี๋ยวจะหาว่าโม้แต่เช็คราคาได้แล้วกลับมาจะซื้อทันไหมไม่แน่ใจนะครับผมเพราะฉะนั้นลองดูได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ใครที่ได้ไปโคตรคุ้มผมการันตีให้เลยว่าดีจริงนะรถคันนี้นะรถคันนี้ลูกค้ากว่าจะขายผมมาเนี่ย2หน3หนเลยนะเสียดายเสียดายแล้วก็แบบจะขายหรือไม่ขายแต่ที่อื่นก็ให้สูงได้ไม่เท่าที่ผมแล้วก็ยังไม่ได้ขายที่อื่นไปเช็คราคามาแล้วสุดท้ายขายที่ผมอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากจะขายรถนะครับผมอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike บางทีห่างกัน 5,000 10,000ก็มีนะครับผมเรารับซื้อให้ราคาสูงแล้วไปรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นคุณไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงอะไรเลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะเอกสารถูกต้องตามกฎหมายไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านเท่านั้นไม่พอครับผมโอนเงินให้คุณก่อนเงินเข้าบัญชีคุณเช็คได้เลยนะฮะสบายๆจิบชาไปเช็คเงินเข้าบัญชีไปเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยคุณค่อยปล่อยรถนะครับผมระดับพระเจ้าเลยนะฮะเราดูแลลูกค้าระดับพระเจ้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับและไม่ต้องมานั่งกังวลพะวงใจนะครับให้มืออาชีพดูแลว่าแบบโอ้โหเอกสารฉันจะมีปัญหาไหมจะเอาไปทำอะไรไหมนู่นนี่นั่นเราเป็นร้านมีชื่อเสียงนะครับแล้วเราไปรับรถถึงที่ให้ลูกค้านะฮะผู้ติดตามเราระดับ 200,000 นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจอุ่นใจกันได้แน่นอนนะครับว่าไม่โดนพี่มิตรแน่นอนนะครับผมโอเคนะฮะอยากขายได้ราคาสูงและสบายใจด้วยติดต่อ Wolfper Bike ได้เลย add ไลน์นะครับผมแปะ QR code ไว้ให้หรือจะ ID Line @w635 มาได้เลยนะครับผมโอเคครับวันนี้ใครที่จะจองรีบจองนะบางทีผมว่า5นาที10นาทีมันไปเรียบร้อยเลยช้าไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะรถแบบนี้นะครับผมสวยใหม่นะฮะสุดตารางจริงๆนะครับแล้วเป็นรถตลาดบ้านเราที่คนนิยมค่อนข้างเยอะมากทีเดียวถ้าคุณไปซื้อมือหนึ่งคุณจะรู้เลยว่าคันนี้เนี่ยห่างกันหลักหมื่นแล้วเงินหลักหมื่นนั้นนะคุณผู้ชมเอามาเติมน้ำมันได้กี่ปีนะครับผมบางคนใช้น้อยเนี่ยเติมน้ำมันได้3ปีเลยทีเดียวโอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ